สวัสดีจ้ามื้อนี้จะพามาย่างเล่นจ้ามาเที่ยวในในป่าจ้ะเบิ่งดูนี่จ้ะเปลี่ยนบรรยากาศมั่งจ้ะ <laughs> โอเคจ้าเดี๋ยวกลับกล้องให้เบิ่งนะจ้ะเด้อป่าคักป่าแหน่บ่จ้ะ <laughs> นี่จ้ะเปลี่ยนบรรยากาศออกมาย่างนะจ้ะ กล้องสั่นแน่กะขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อ มาย่างกันสองคนตายายนี่แหละจ้ะ เป็นจั่งใด ก็บ่อยู่ไกลบ้านนะจ้ะอยู่ใกล้ๆบ้านนี่จ้ะ เลยว่าโอ้ยชวนเพิ่น เฮาไปย่างเล่นกันดีกว่า เพราะว่า อั่นถ่ายแต่หม้องเก่าๆเดิมๆแถวบ้านก็ อันนั้นโพดแล้วเนาะ โอ้ย จะเบิ่งต้นไม้มึงดูต้นไม้ใหญ่ใหญ่ ต้นไม้หลายจ้ะ อันมันก็มีหม้องให้เฮาย่างย่างเล่นดีอยู่เลยจ้ะ กล้องสั่นบ่ บ่ได้เอาแนวจับมาเอาเอามือนี่แหละจับ อันคนพาย่างก็สู้ย่างเร็วหลายเถาะ <laughs> นี่จ้ะ เบิ่งเด้อ โอ้ยฟังเสียงนกเสียงกาจ้ะ คันมาผู้เดียวนี่ก็เป็นตาย้านดีเดะเนาะ <laughs> นี่จ้ะ คือสิบ่ยาวดอกคลิปนี้คือสิสั้นๆนี่ล่ะจ้ะ อันแม่นหมากอิหยังล่ะนี่เป็นตากินแซ่บอยู่เดะนี่เนาะ โอ้ย เบิ่งดูนี่ อือ นี่จ้ะ ฟังเสียงนกเสียงกา เป็นตาลงไปหาเห็ดบ่นี่นะ โอ้ยคือสิบ่กล้าดอกจ้ะย้าน <laughs> Morning คนเขาเจ้าอยู่อยู่ ข้างล่างมันก็สิเป็นน้ำนะจ๊ะเห็นบ่ นี่จ้ะ มันเป็นน้ำ มีจระเข้บ่บุอยู่อยู่ฟลอริดานี่จระเข้สิหลายจ้ะ เนาะ มันก็เขาเขาเจ้าก็เฮ็ดให้สบายอยู่จ้ะ มีหม้องให้ย่างมึงดูเนี่ย ย่างกันแบบสบายสบายเลยจ้ะ เบิ่งเด้อเป็นตาเอาเบ็ดมาใส่เนาะ <laughs> ได้กบได้ปลา <laughs> อันนี้ก็ คันเมื่อยก็ มีหม้องนั่งพักจ้ะ มึงดูนี่ โอ้ยคักเนาะ ย่างมาเมื่อยก็ พัก พาย่างออกกำลังกาย อันแฟนเพิ่นมักตัวออกกำลังกายนะ มาได้ซุมื้อ โอ้ ฟังจะฟัง ฟังเสียงดูคิดฮอดบ้านนี่นี่ เฮามามันเพิ่นเพิ่นเงียบ <laughs> ต้นไม้ หลายคัก เบิ่งดู อ๋อ เบิ่งเทิงน่ะ พุ่นน่ะ เฮ้ย สิย่างรอบบ่บุนี่ รอบนี่ประมาณสามกิโลจ้ะ ก็สิค่อยๆย่างเอานี่ล่ะ <laughs> เฮ้ย เบิ่งเด้อ ไปตา ลงไปหาเห็ดหาหยังเนาะมึงดูข้างล่างนะ แต่ว่า บ่หาดอก บ่กล้า <laughs> พุ่นน่ะมึงต้นไม้ต้นนี้แหน่ ใหญ่คักเนาะค่ะเนาะ โอ้ยนี่แหละชีวิตอยู่เมืองนอก บ้านนอก <laughs> ผู้ใดก็อยากมา มาแล้วมันบ้านนอกคักบ้านนอกแน่จ้ะคันคนเฮ็ดใจได้ก็อยู่ได้คันคน คนเฮ็ดใจบ่ได้ก็โอ้ยฮ้องไห้กลับบ้านน่ะ มีคนมาขอโทษจ้ะ Good morning สองคนตายายเพิ่น เพิ่นก็มาย่าง โอ้ยมันต้นไม้ต้นนี้แน่ โอ้ยสะอ่อน สะอ่อนต้นไม้เพิ่น อันเขาเจ้าอันนี้มันเป็นสวนอนุรักษ์นะจ๊ะเป็นอันเป็นภาค บ่มีการตัดเลยจ้ะ ก็จะอยู่จั่งซี้เป็นร้อยปีพุ่นล่ะ สะอ่อนสะอ่อนต้นไม้มึงดูต้นนี้นะโอ้ย ใหญ่คัก พุ่นน่ะ โอ้ย มักธรรมชาติอยู่จ้ะ บ้านเฮาก็มีตึกมีนั่นเนาะเขาเจ้าสร้างขึ้น อยู่นี่เขาเจ้าอนุรักษ์ไว้ดีดีจ้ะ โอเคจ้า กับพามาเบิ่งแค่นี้แหละจ้ะสิตั้งใจย่างตั้งสามกิโล โอ้ย ก็สิเศร้าแวบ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 หั่นล่ะนี่ <laughs> โอเค เสร็จละ โอเคนะจ๊ะ จะได้ขอบคุณหลายๆจ้ามื้อนี้ก็พามาเที่ยวป่าจ้ะ คันมักคันมักคันชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แหน่เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้า เท่านี้กันเนาะสวัสดีจ้า